มินกับโรเบิร์ตนะคู่ต่อไป3ยกเท่านั้นบนเวที ถึงไม่ถึงเราไม่รู้3ยกกับ2,600คู่นี้
คู่นี้ก็ 2,600 นะครับท่านผู้ชมครับ แดงนี่อยู่มุมล่างครับ น้ำเงินหินลาดแสนตอมโนน้อยศิษย์ผู้ใหญ่เตี้ย
นี่คือศึกหน้าไหทองการกุศลกับพี่น้อง บ้านนาไหทองตำบลขี้เหล็กอำเภอเมืองอุบล คู่ต่อไปจะเป็นคู่พิธีการ เรียนเชิญผู้ใหญ่ใจดีท่านผู้ใหญ่ของเราไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะคู่ต่อไป เรียนเชิญทั้งหมดทั้งมวลเลยนะคะ
2,600 3 ยกนะครับ อำเภอเมืองกับอำเภอพิบูล พักก่อนครับ
ยกที่2บนเวที ดอกไม้เพลิงมโนน้อย
เออ ฟิล์มอย่าเข้าฟิวอย่าเข้าเออ เตะเอาฟิวเตะเตะเออ
สวัสดีค่ะท่านรองแต่ แต่ขี้เหล็กครับสวัสดีปีใหม่ด้วย ครับสวัสดีปีใหม่ ช่องคำใหม่ช่องคำใหม่ บอกอยู่กับบอกอยู่ ครับครับ บอกเลยค่ะบอกอยู่ ชุ่มคำใบเปรียบมวย13 มกราคมชก16 กุมภา ท่านรองแต่มอบหน้าที่ให้คุณวุฒิ ประสานคู่มวย
เตะเตะเตะ เตะฟิว
ครับคู่นี้ก็ ดอกไม้เพลิงส.นามสิงห์ครับแดงจากตำบลล่างมโนน้อยจากพิบูลครับวันนี้ศิษย์ผู้ใหญ่เตี้ย
แดงก็มีเสียอ้นพิบูลนิคม พร้อมด้วยทีมงาน ยกสุดท้าย 2,600กับยกสุดท้าย 2,600สุดท้าย
เอานะครับแจกใจให้กันรอผลสักครู่ครับจากสามชายผู้ให้คะแนน
โคศกโมเลนมวยค่ะท่าน ค่ะ
คำตอบสุดท้ายครับ ชูไปที่ มุมน้ำเงินครับนี่มโนน้